สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายจะพามาเฮ็ดอาหารไทยง่ายๆ ค่ะ พี่น้อง ก็คือไก่ผัดกระเทียมพริกไทยนะคะ อันนี้คือสามเกลอค่ะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ พี่น้อง เป็นพริกไทยดำนะคะ ก็จะเป็นสันในไก่ค่ะ แล้วก็กระเทียมบุบนะคะ เอาไว้ค่ะพี่น้อง ไว้โรยนะคะ เวลาที่ทอดแล้วนะคะ พี่น้อง ผัดแล้วค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ นะคะ เอาให้กรอบเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราจะเอาไปไว้โรยใส่กับไก่นะคะ ไก่นะคะ สูตรผัดแบบนี้ค่ะ มันสิเฮ็ดง่ายกว่าสูตรหมักแล้วก็ทอดนะคะ พี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง เราสามารถชิมรสได้ค่ะนะคะ ชิมว่าจืดจางบ่ จั่งใดบ่ค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วก็ค่อยปรุงรสได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราหมักแล้วเอาไปทอดนะคะ เราต้องกะเอาค่ะ พี่น้อง หรือว่าก่อนที่เราสิทอดก็เอามาทอดชิมจักนิดนึงค่ะนะคะ มันก็สิยุ่งยากไปอีกแบบนึงค่ะนะคะ แบบนี้คือสะดวกเลยค่ะ พี่น้องนะคะ บ่ต้องหมักให้เสียเวลาค่ะนะคะ นี่ค่ะ ผัดกระเทียมก่อนค่ะ ให้หอม ให้เหลือง ให้กรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เราตักขึ้นไว้แบบนี้แล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่สามเกลอลงไปค่ะ กระเทียม พริกไทย รากผักชีนะคะ รากผักชีบ่มีก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ พี่น้อง ก็ขอให้มีแค่กระเทียมพริกไทยก็ได้นะคะ บางคนเพิ่นก็บ่มีฮากผักชี บ่ได้ใช้ประจำนะคะ ก็จะบ่มีติดครัวเรือนไว้นะคะ นี่ค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ นะคะ เวลาเราเฮ็ดไก่สิหอมบ่หอม สิแซ่บบ่แซ่บ ก็อยู่ที่การผัดเครื่องแกงเครื่องเทศเฮานี่ล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ ผัดไปเลยค่ะ พอเริ่มหอมแล้วค่ะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ จะเป็นสะโพกก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นสันในก็ได้ หรือว่าจะเป็นอกไก่แบบที่เฮาเฮ็ดนี่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่พี่น้องจะมีเลยค่ะนะคะ ผัดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้พอสุกก่อนค่ะ ค่อยปรุงนะคะ พี่น้อง อย่าฟ้าวปรุงตอนนี้เด้อจ้ะนะคะ ให้สุกสักนิดนึงนะคะ นะคะ เอาละค่ะ พอเริ่มสุก เริ่มมีกลิ่นหอมค่ะนะคะ ปรุงรสได้เลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ขาดบ่ได้อีหลีเด้อพี่น้อง บ่ว่าเมนูหยังค่ะนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึง อันนี้ความชอบส่วนตัวนะคะ วันนี้ก็ใส่ชูรสจักนิดนึงค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ นิดนึงค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ ผู้ใดมักน้ำมันหอยก็ใส่ได้เด้อจ้ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ นะคะ นี่ค่ะ สูตรผัดนะคะ ผู้ใดบ่มีพริกไทยดำกับพริกไทยขาวก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่มีพริกไทยขาวซื่อๆค่ะ ก็เลยได้ใส่พริกไทยดำนะคะ ก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้ บ่ต้องย้านมันแหลกนะคะ อย่าเฮ็ดกับข้าวบ้านนี่เขาเจ้ามักให้เยาคนนะคะ เพื่อนๆก็ว่า โอ้ย คนหลายคือสิแหลกนะคะ เขาเจ้ามักแหลกๆ คนๆจั่งซี้ค่ะพี่น้องนะคะ เอาละ เดี๋ยวชิมรสกันค่ะ นี่ล่ะข้อดีของการผัดนะคะ ผัดกระเทียมพริกไทย เพราะว่ามันสามารถชิมรสได้เลย แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ความนัวพอละค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึงพอ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ผัดให้น้ำตาลละลายค่ะพี่น้อง ตักเสิร์ฟใส่จานค่ะ แล้วโรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้องนะคะ รากผักชีหอมๆค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เป็นพริกไทยดำนะคะ เพราะว่ายังบ่มีพริกไทยขาวนะคะ โขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยผัดให้หอมค่ะพี่น้องนะคะ แล้วเอาไก่ลงไปรวนค่ะ หลังจากนั้นปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยก็ได้ผู้ใดมักนะคะ แต่ว่าซึ่งเยาบ่ใส่นะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะพี่น้อง ที่เยาบ่ใส่น้ำมันหอยเพราะหยัง เพราะว่าใส่ลงไปมันจะเป็นเลือกๆนะคะพี่น้อง เยาบ่ชอบนะคะ ก็เลยบ่ใส่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ถ้ามักก็ใส่นะคะ กินคู่กับน้ำปลาพริกสักชามหนึ่งถ้วยหนึ่งค่ะพี่น้อง หรือว่าบักแตงกวา บักเขือเทศแกล้มให้สวยงามนะคะพี่น้อง แต่เยาบ่มีค่ะนะคะ เฮ็ดได้ส่ำนี้ให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ก็สิกินเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องนะคะ มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ อกไก่ผัดกระเทียมพริกไทยค่ะ